รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาต่อกันที่บ้านใหม่เขาดงลื่นค่ะ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลพรานกระต่าย ไปเจอกับพี่ตูนข้างในนี้ค่ะ เรากำลังจะไปกันที่บ้านใหม่เขาดงลื่นค่ะ หมู่ สิบสอง ตำบลพรานกระต่ายเฟิร์นนัดกับพี่ตูนไว้ที่นั่นแล้ว
เรื่อยไป ใกล้เธอ มาทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นใจ จะเดินไปไหนคนเดียวจะไม่ได้ เธอทำให้ฉัน
วันนี้เรามาดูการจัดกองทุนสวัสดิการของบ้านใหม่เขาดงลื่นนะคะ ตำบลพรานกระต่ายค่ะ โดยมีพี่ตูนเป็นพัฒนากรผู้รับผิดชอบประจำตำบลพรานกระต่ายนะคะ เดี๋ยวเฟิร์สขอ ส่งมอบหน้าที่ให้พี่ตูน คุยกับทุกๆคนแทนเฟิร์สละกันนะคะ
ค่ะก่อนอื่นที่เราจะมาพบกับคณะกรรมการของกองทุนสวัสดิการนะคะ เรามาแนะนำนะคะ ผู้ที่มาร่วมวันนี้ค่ะ ก็คือทีมงานนะคะ คือหัวหน้าฟองทองไต่วันค่ะ พัฒนาการอำเภอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่สมเฉลาชุ่มเย็นนะคะ เป็นหมอหนี้จากธกสค่ะ ค่ะทีนี้หนูอยากรบกวนให้ทุกท่านเนาะช่วยแนะนำตัว คณะกรรมการ
ครับ ผมเองก็ในนามผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ที่ สิบสอง บ้านใหม่โคลงลื่นนะครับ
ครับผมมนตรีประเสริฐครับเป็นกรรมการกองทุนต่อยอดเงินล้านครับ
พี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ผม เฉลิมดอกศรีเป็นกรรมการ เงินล้าน
วันกระพึกเป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์และร้านค้าชุมชนค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็จะถามแนวคิดเกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่มสวัสดิการของทุกท่านเนี่ยว่าท่านมีแนวคิดในอย่างไรนะคะ ที่จะมารวมตัวกันจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นนะคะ
ก็คือ ตอนแรกใช่ไหมคะทางกองทุนแล้วก็กลุ่มต่างๆเนี่ยได้รับคำแนะนำจาก พัฒนากรว่าถ้ามีโครงการสวัสดิการเนี่ยก็จะทำให้ชุมชนเราเนี่ยได้ได้อะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ทุกคนในชุมชนเนี่ยมีสวัสดิการที่ดีค่ะ คราวนี้ก็ขั้นแรกเราก็ต้องหากลุ่มหรือองค์กรเป้าหมายในหมู่บ้านเรา ว่าเราจะทำยังไงเราจึงจะจัดสวัสดิการอันนี้ขึ้นมาได้ เราก็ต้องพอมีกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นกองทุนล้าน กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ กลุ่มผู้เลี้ยงวัว ร้านค้าชุมชน แล้วก็ต่อยอดเงินล้าน คราวนี้เราก็เรียกประชุมคณะกรรมการค่ะ พอเรียกประชุมคณะกรรมการจากกลุ่มต่างๆ แล้วคราวนี้เราก็มาปรึกษากันว่า จากผลกำไรที่เราได้มาเนี่ยถ้าเราน่าจะเอามาจัดเป็นกองทุนสวัสดิการดีไหมอะไรเงี้ยเราก็มาปรึกษากัน แล้วคณะกรรมการทุกกองทุนเขาก็เห็นดีด้วย ว่าน่าจะมาจัดเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของทุกคนในชุมชน ถ้าเรามีสวัสดิการอันนี้เกิดขึ้นทุกคนในชุมชนก็จะได้รับผลประโยชน์ทุกคนค่ะก็เลยก่อตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา
เอ่อค่ะผู้ใหญ่คะแล้วกองทุนสวัสดิการของบ้านใหม่เขาดงลื่นเนี่ยเรามีการบริหารจัดการยังไงคะมีกองทุนไหนเข้ามาสมทบกับกองทุนของเราบ้างอะคะ
ก็นะครับที่เราได้ตกลงกันไว้นะครับ คือกองทุนเงินล้าน สัจจะแล้วก็กลุ่มต่อยอดเงินล้าน แล้วก็กลุ่มเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ร้านค้าชุมชนครับ
ค่ะกองทุนเงินล้านนี่สมทบเท่าไหร่อะคะ ช่วยก็ได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะของดอกเบี้ย
อืม อ่ามีอะไรอีกร้านค้าชุมชน
ราคาชุมชนปีละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
อ่ากลุ่มออมทรัพย์ล่ะคะ
กลุ่มออมทรัพย์ สิบเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยค่ะ
แล้วเอ่อเงินต่อยอด
เงินต่อยอด ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ของของดอกดอกเบี้ยใช่ไหมคะ
เปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ย
ค่ะแล้วกองทุนสวัสดิการบ้านใหม่เขาดงลื่นนี่มีระเบียบยังไงเอ่ยถ้าผู้สนใจที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกอะจ๊ะ
ก็คือทางกองทุนเราได้กำหนดไว้ว่าให้สมัครเป็นครัวเรือนค่ะ ครัวเรือนละ สามร้อย บาทต่อปีค่ะ
อ่าแล้วช่วยเหลือยังไงเอ่ยทั้งทุกคนในครัวเรือนหรือว่าเฉพาะเจาะจง
ช่วยเหลือทุกคนในครัวเรือนค่ะ
ค่ะผู้ใหญ่คะปัจจุบันสมาชิกอ่าในบ้านใหม่เขาดงลื่นนี่มีกี่ครัวเรือนนะคะ
เก้าสิบ กว่าหลังคานะครับ
อ่าแล้วตอนนี้ทุกหลังคาเรือนนี่สมัครเป็นสมาชิกหรือยังคะ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ดงลื่นจัดสวัสดิการอะไรให้สมาชิกบ้างอะคะที่กำหนดไว้
ที่เรากำหนดไว้ก็จะมีเกิด ในกรณีเกิดตอนนี้กองทุนเรายังน้อยเราก็ตั้งกันไว้ที่กระเช้าของขวัญ หนึ่งพัน บาทค่ะ
แล้วอะไรเอ่ย
แล้วก็แก่ ในกรณีคนชราเราจะจะแจกให้กับทุกคนในในหมู่บ้าน รายละ สามร้อย บาทจำนวน สี่สิบสอง รายค่ะ
ต่อปีใช่ไหมต่อปีใช่ไหมคะ
ค่ะต่อปีค่ะ แล้วก็ ในกรณีเจ็บเราจะให้ครัวเรือนละสองครั้ง ครั้งละห้าวัน หนึ่งปีก็เป็นสิบวัน วันละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วด้านไหนอีกคะมี
แล้วก็กรณีตายเราตั้งไว้ที่เป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพงานศพ
สวดศพค่ะ หนึ่งพัน บาท ต่อรายค่ะ ต่อปีค่ะ
อ่าทุนการศึกษามีไหมคะ
ทุนการศึกษามีค่ะ
จัดยังไงเอ่ย
เราเราตั้งไว้ที่ปีละ สองพัน บาทค่ะ ทุนละ ห้าร้อย บาท
ค่ะแล้วมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
แล้วก็มีภัยพิบัติค่ะเราตั้งไว้ที่ห้าร้อยบาทต่อครัวเรือนก่อนนะคะ
กองทุนสวัสดิการนี้กลุ่มเป้าหมายที่ได้ประโยชน์ได้มีการ จัดทำไว้หรือยังคะ
ก็มีแล้วค่ะ อย่างเช่นด้านทุนการศึกษา ปีนี้เรามอบให้สี่ทุนทุนละห้าร้อยบาทจำนวน สองพัน บาทค่ะ แล้วก็กลุ่มคนพิการแล้วก็ส่งเสริมด้านอาชีพค่ะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายต่อไปก็จะเป็นการ ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ ค่าคลอดบุตรค่ะ
ค่ะผู้ใหญ่คะแล้ว ท่านผู้ใหญ่คิดว่าการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการขึ้นเนี่ยค่ะ ชุมชนชาวบ้านเอาเอาชาวบ้านก่อนเนาะชาวบ้านจะได้ประโยชน์อะไรจากกองทุนนี้คะ
นะครับสำหรับปี กองทุนสวัสดิการของเรานะครับที่ได้จัดตั้งขึ้นนะครับ ก็เพื่อเสริมสร้างนะครับผู้ที่มี รายได้น้อยนะครับ
ค่ะในเรื่องของกองทุนสวัสดิการนะคะก็เอ่อหมู่บ้านเข้าใจไหมคะว่ากองทุนสวัสดิการหมายถึงอะไร มาจากไหน นะคะแล้วใครเป็นเจ้าของนะคะเรื่องของกองทุนสวัสดิการเนี่ยก็คือคนเป็นเจ้าของก็คือคนในชุมชนนะคะชาวบ้านเป็นเป็นเจ้าของกองทุนนี้นะคะ
ค่ะน้องเฟิร์สจากที่ฟังที่พี่ที่พี่พี่คุยกันเนี่ยกับกรรมการกองทุนอ่าสวัสดิการชุมชนบ้านใหม่ของลื่นน้องเฟิร์สว่ายังไงบ้างเอ่ย
สงสัยอยู่นิดนึงค่ะว่าถ้าชาวบ้านได้แล้วชุมชนได้แล้วเนี่ยอยากรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นงานพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยมีประโยชน์ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ในส่วนของพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ ช่วยช่วยกลุ่มกองทุนของเราได้เยอะค่ะ อย่างอย่างข้อแรกก็จะช่วยแก้ปัญหาถ้าถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วก็สามารถปรึกษาได้ ให้ความรู้แล้วก็ มีงานอะไรก็จะช่วยแนะนำได้อะค่ะ
นี่ก็แปลว่างานของเราอะมีประโยชน์กับชาวบ้านทุกคน
ค่ะ มีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เป็นฝ่ายที่จุดประกายความคิดในการ จัดกองทุนสวัสดิการให้กับชุมชนเราอะค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราต้องแวะไปหาพี่ตุ๊กต่อ งั้นเดี๋ยวขอตัวกับทุกๆคนคณะกรรมการทุกๆคนเลยละกันนะคะไปพี่ตูน
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่ตูน พี่ตูนคิดว่าที่เรามาทำงานพัฒนาชุมชนเนี่ย เราได้อะไรจากการพัฒนากรของเราบ้างอะ
ในส่วนตัวพี่อะนะเอ่อพี่มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ชุมชนเขาสามารถที่จะช่วยเหลือและดูแลตัวเองเกื้อกูลกันในชุมชนได้
น่าภูมิใจเนาะ ทำให้เราเกิดแบบจิตวิญญาณแห่งการพัฒนาเลยอะ
อย่านักพัฒนา